โคอาล่าเป็นสัตว์ในกลุ่มสัตว์จำพวกจิงโจ้ไม่ใช่หมีอย่างที่หลายคนเข้าใจ โคอาล่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง ที่มีถุงหน้าท้องใช้เลี้ยงลูก อาศัยหากินบนต้นไม้ มีลักษณะคล้ายหมีตัวเล็กๆมีขนสีเทาถึงน้ำตาลปนเหลือง และมีสีขาวบริเวณคางหน้าอก และด้านหน้าของแขนขา ขนบริเวณหูมีลักษณะเป็นปุยและมีขนสีขาวที่ยาวกว่าบริเวณอื่น ประเทศไทยเราได้นำโคอาล่าจากประเทศออสเตรเลียเข้ามาเลี้ยงสี่ตัวเป็นเพศผู้สองและเพศเมียสอง และตอนนี้เราก็ได้มีเจ้าโคอาล่าน้อยตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย โคอาล่าจะอาศัยอยู่ในป่าที่มีต้นยูคาลิปตัสขึ้น อาหารของมันคือใบยูคาลิปตัส แต่ละตัวกินใบยูคาลิปตัสวันละ สองร้อยถึงห้าร้อย กรัม ฟันและระบบย่อยอาหารของมันถูกพัฒนามาเป็นพิเศษ ให้สามารถกินและย่อยใบยูคาลิปตัสได้ ซึ่งในใบยูคาลิปตัสนั้นมีสารอาหารอยู่น้อยมาก และยังมีสารที่มีพิษต่อสัตว์อีกด้วย แต่ระบบการย่อยอาหารของโคอาล่านั้น มีการปรับตัวที่ทำให้มันสามารถทำลายพิษนั้นได้ โคอาล่าจะสืบพันธุ์ในช่วงกันยายนถึงมีนาคม ตัวเมียจะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ สามถึงสี่ ปี และมักมีลูกเพียงปีละตัว โคอาล่าจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก วัน ลูกโคอาล่าที่เกิดใหม่มีความยาวเพียงสองเซนติเมตร และมีน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งกรัม ผิวหนังสีชมพูไม่มีขน ยังไม่ลืมตาและยังไม่มีหู ลูกโคอาล่าจะอาศัยอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่ และกินนมแม่อยู่นาน เจ็ดถึงแปด เดือน โดยไม่โผล่ออกมาจากกระเป๋าเลย จนกว่ามันจะเริ่มลืมตา และมันจะเริ่มโผล่หัวเล็กๆของมันออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของแม่ แต่มันก็จะยังไม่ยอมออกมาจากที่ซ่อนตัวอยู่ดี จนกว่ามันจะมีอายุได้ สามสิบ สัปดาห์ ตอนนี้มันเริ่มจะออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของแม่ และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกกระเป๋าหน้าท้องของแม่แล้ว มันจะเริ่มสนใจโลกภายนอกมากขึ้น และไม่กลับไปอยู่ในกระเป๋าแม่มันอีกแล้ว แต่เมื่อมันไม่ต้องการกลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้ว มันจะทำยังไงดี และแล้ว มันก็หาวิธีที่ดีที่สุดเจอจนได้ มันย้ายไปเกาะที่หลังของแม่มันแทน ดูแล้วเหมือนหมีสะพายเป้ใบเล็กๆไว้ที่ด้านหลัง ก็ดูเก๋ไปอีกแบบ โคอาล่าจะใช้เสียงในการสื่อสารพูดคุยกัน โดยทั่วไป ตัวผู้มักส่งเสียงร้องดังๆ เพื่อประกาศหรือบอกบริเวณที่ตนอาศัยอยู่ ในขณะที่ตัวเมียจะไม่ค่อยส่งเสียงร้อง ตัวเมียจะส่งเสียงร้องดังก็เมื่อมีอาการก้าวร้าว สำหรับโคอาล่าตัวเมียที่มีลูกอ่อน จะใช้เสียงที่มีความอ่อนโยนกับลูกของตนเอง โคอาล่าจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะต้นยูคาลิปตัส พวกโคอาล่าจะอยู่รวมกันเป็นฝูง แต่ละตัวก็จะมีอาณาเขตครอบครองส่วนตัว ใช้เป็นพื้นที่บ้าน ที่หาอาหาร และที่พักผ่อน พวกมันใช้เวลานอนหลับพักผ่อนถึงวันละ สิบแปด ชั่วโมงด้วยกัน